สงบ กลับไปบ้านเราก็เอาวัดไปใช้ที่บ้าน ทำให้กายวาจาใจของเราสงบ ที่เรามาทำบุญเข้าวัด ผลที่จะเห็นทันตาเราก็คือความสบายใจ จากคนใจร้อน จะกลายเป็นคนใจเย็น จากคนใจร้ายกลายเป็นคนใจดี จากการเป็นคนคิดวุ่นวายใจปลงไม่ตก ก็จะตัดใจปลงปล่อยวางตกไปบ้าง เราจะเห็นคุณของธรรมะ คุณคำสอน คุณของที่เราได้เข้าวัด มันก็มีผลดีตามมากับตัวเรา คนไทยเราที่เป็นชาวพุทธที่เข้าถึงหลักการปฏิบัติ ก็จะรู้ว่าตัวเองนั้นน่ะ เป็นพุทธอย่างแท้จริง เป็นพุทธทั้งกาย เป็นพุทธทั้งใจ เป็นพุทธทั้งครอบครัว เป็นพุทธทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะอะไร เพราะเราสามารถมาประพฤติปฏิบัติทำให้จิตใจของเรานั้น ดับทุกข์ ดับความเร่าร้อนใจ ทำให้กลายเป็นคน ที่เคยโมโหโทโสเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนเจ้าทิฏฐิ ก็มาปลดปล่อยวาง จะเห็นแก่ตัวเองได้ ที่เราทำบุญว่า ใจเราเย็นใจเราดีแค่ไหน ถ้าใจเรายังไม่เย็นใจเรายังไม่ดี ก็เท่ากับเรายังได้ ทำใจเราไม่ถึงที่ เราก็ต้องพยายามทำใจเราให้ถึงที่ ถึงที่ของความสงบ แต่ถ้าเราทำจิตใจของเราถึงที่ ถึงหลัก ก็จะเกิดความสงบ เกิดความใจเย็นขึ้นมา คนใจเย็น ไปอยู่ที่ไหนมันก็สบายมันก็เป็นสุข คนใจร้อนอยู่ที่ไหนมันก็เร่าร้อนเป็นทุกข์ เพราะใครเป็นคนทำให้เรา เพราะใจมันร้อน เพียงขาดสติอย่างเดียว จิตใจก็ไม่เยือกเย็น ทีนี้เรามาวัดเนี่ยเรามาฝึกให้ได้สติควบคุมตัวเอง ให้ได้สมาธิ ให้ได้ปัญญา ให้รู้หลักควบคุมจิตใจของเราบ้าง เราจะได้กลายเป็นคนใจเย็นกับเขาบ้าง เราใจร้อนมานานแล้ว เราใจร้อนมานาน ตอนนี้เราจะต้องหัดเป็นคนใจเย็น เป็นคนสุขุมรอบคอบบ้าง จิตใจนี่เราสามารถพัฒนาทำให้ดีขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ที่คนว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้ นั่นเพราะไม่คิดจะทำ หรือไม่พยายามทำ ไม่ขวนขวายทำ มีอยู่ในใจอย่างไรก็ปล่อยให้มันมีอยู่อย่างนั้น ไม่เคยคิดจะแก้ไข จิตใจเราให้ดีขึ้นมาเลย มันก็เลยกลายเป็น ความรู้สึกที่คิดนึกอยู่อย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นเหมือนนอนเนื่อง อยู่ในสันดานในความรู้สึกตัวเองไม่แก้ใจตัวเองได้ คนใจร้อนก็กลายเป็นคนใจร้อนยิ่งร้อนมากขึ้น คนขี้โกรธก็กลายเป็นคนขี้โกรธโกรธมากขึ้นคนคิดมากก็คิด คิดไม่หยุดคิดมากขึ้น อันนี้แหละปัญหาที่ใจของเราเราก็จะต้องรู้ตัวเองว่า มีทางใดบ้างที่จะแก้ใจอย่างนี้ได้บ้าง มีทางเดียวเท่านั้นเนี่ย เข้ามาหาศีล มาตัดสินใจมาหาธรรม เพื่อให้เรารู้จักความสงบที่ใจเรา ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ดี กว่า ที่เรา ไม่รู้หลักอะไรเลย เราไม่มานอนวัด เราก็ไม่รู้วิธีการทำความดีอย่างไร สวดมนต์อย่างไรไหว้พระอย่างไรนั่งสมาธิอย่างไร เขาสงบกันอย่างไร เราไม่เคยเข้าวัด เราก็รู้แต่เรื่องของชาวบ้าน รู้เรื่องชาวบ้านเอาไปใช้อะไรได้ก็รู้แต่เรื่องความวุ่นวาย มีการนินทาให้ร้าย หาเรื่อง ใส่กัน จะใช้อะไรก็ใช้ไม่ถูกต้อง เมื่อคนเราเมื่อทำใจไม่ได้แล้วก็อยู่กับความวุ่นวายที่บ้าน เรื่องวิธีการปฏิบัติเนี่ยพวกเราก็ควรจะฝึก การให้รู้เรื่องของจิตใจเรา เพราะว่ามา วัดนี้มาวัดสังฆทาน เราจะต้องรู้ว่าวัดสังฆทานนี้ ชื่อว่าสังฆทานก็คือการให้ทานคือทำกับส่วนรวม เป็นผู้เสียสละเพื่อส่วนรวมไม่เห็นแก่ตัว แล้วทำทาน เราก็จะต้องทำทานทางใจด้วย ทำจิตใจของเราเนี่ยที่มันผูกมัด ที่มันยึดติดอะไรอะไรไว้มากมายเนี่ยก็พยายาม ให้มันไปให้หมด พรรษานี้เรามาอยู่วัดพรรษานี้เรามาถือศีล เราก็จะต้องสำรวจตัวเองว่าอะไร ที่พรรษาที่แล้วเรายังทำไม่ได้พรรษานี้เราก็จะต้องพยายาม ทำให้มันดีทำให้มันได้ จิตใจที่ยังไม่มีสมาธิเราก็พยายามฝึกให้มันมีสมาธิ จิตใจที่ยังไม่เยือกเย็นเราก็ฝึกให้มันเยือกเย็น อย่างน้อย ทุกวันพระทุกวันพระมันก็ยังมีโอกาสได้ ปลดเปลื้องจิตใจของเรา ทำให้เกิดความสุขสงบขึ้นมาในตัวเราเราก็จะเห็นว่าโอ้ เราทำจริงๆทำบุญถูกต้องเนี่ย ไม่ช้าเลยใจเราก็จะสงบ แต่ถ้าเราไม่เป็นทำไม่ถูกต้องในทำเมื่อไรเมื่อไรมันก็เหมือนเดิม ทำเมื่อไรก็ยังโลภเหมือนเดิมโกรธเหมือนเดิมวุ่นวายเหมือนเดิม ใจยังเร่าร้อนเหมือนเดิมเพราะเราทำใจไม่เป็น เราเข้าวัดไม่ถูกต้อง คือไม่สามารถมารู้เรื่องจิตใจตัวเองไม่สามารถจะมาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เพราะเราไม่มีการฝึกปฏิบัติธรรม ท่านจึงว่าพุทโธเนี่ยพุทโธ แค่คำว่าพุทโธเนี่ย เท่านี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจเราได้ พุทโธ ธัมโมสังโฆ ถ้าเราท่องแค่ปากใจมันก็ไม่ได้อะไรเราต้องระลึกไว้ในใจเรา ให้ใจของเรามีพุทโธ มีธัมโมมีสังโฆไว้ ใจที่มีพุทโธมีธัมโมสังโฆจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนใจ มันเกิดมีที่พึ่งมีเกิดความอบอุ่นขึ้นมา เหมือนกับเราเดินเวลากลางคืนอย่างเงี้ย เราเดินในที่น่ากลัวอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยในที่มืดๆเนี่ย เราเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาทันที เพราะเรายังไม่ได้นึกอะไรไม่ได้นึกได้แต่ความมืดนึกได้แต่ความกลัว ก็เกิดความหวาดกลัวพอนึกถึงพุทโธ ธัมโมสังโฆขึ้นมาเกิดความหายกลัว เกิดความอบอุ่น เกิดความมั่นใจขึ้นมานี่เขาเรียกว่า ดับความหวาดกลัวไปได้ทั้งที่ เมื่อกี้นี้เรากลัวจนตั้งสติไม่ได้